บทที่ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบห้า คนชั้นสูงทั้งหมดในเซ็นทรัลเพลนในโรงแรมลองฮุยตกตะลึงการนำเงินจำนวนนี้ไปไว้ที่เซ็นทรัลเพลนก็เพียงพอที่จะสร้างครอบครัวได้ทันที แต่สำหรับโซโลแจ็คนายน้อยแห่งยักษ์ใหญ่ด้านเครื่องประดับอันดับหนึ่งของโลกเงิน สามพัน ล้านเป็นเงินเพียงเล็กน้อย คนนิยมมากกว่าคน โซโลแจ็คสิ้นหวังมากยิ่งขึ้นครั้งนี้เขามาจากยุโรปและเมื่อโซโล่แม่ของเขาเตือนเป็นพิเศษว่าถ้าเขาเห็น Jiang Feng ในเซ็นทรัลเพลนเขาไม่ควรรุกราน Jiang Feng และเขาต้องสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับเขา ในที่สุดเขาก็โชคดีเพื่อล้างแค้นเจ้าขยะ Zhou Xiaokun เขาได้เผชิญหน้าโดยตรงกับ Jiang Feng ถ้า Jiang Feng ไม่ใจกว้างเขาคงตายโดยไม่มีที่ตายไม่จำเป็นต้องทำสัญญาลุกขึ้น Jiang Feng ช่วยโซโลแจ็ค โซโลแจ็ครู้สึกเป็นเกียรติสำหรับเขาที่มี Jiang Feng สนับสนุนเขาเป็นการส่วนตัว เมื่อเห็นสิ่งนี้ซางเคเจียก็เตะเข่าของซางยุนลองมากยิ่งขึ้น และซางยุนลองก็ถูกจับตัวไม่ได้และคุกเข่าลงตรงจุดนั้น จากนั้นซางเคเจียดูเคร่งขรึมและคำนับ Jiang Feng เก้าสิบองศาลูกชายของฉันไม่ใช่ความผิดของพ่อยุนลองกล้าที่จะรุกรานคุณก่อนหน้านี้ฉันขอโทษคุณอีกครั้งและฉันหวังว่าคุณจะให้อภัยฉันโกรธแต่มันก็ เป็นทั้งหมดพุ่งไปที่จางคุณจางคุงผู้ไร้ประโยชน์บอกเขาว่า Jiang Feng ไร้ประโยชน์และไม่ได้ทำอะไรเลยและเขาชอบกองอี้อิงเก้ดังนั้นเขาจึงเลิกราและมาทำความสะอาด Jiang Feng โดยไม่คาดคิด Jiang Feng ไม่เพียงไม่เสียเปล่าแต่ยังแข็งแกร่งอย่างน่าขันอีกด้วยด้วยความแข็งแกร่งของคนคนเดียวผู้ชมทั้งหมดไม่สามารถหายใจได้ หัวหน้าตระกูลโซโลในยุโรปหัวหน้าตระกูลโจในที่ราบภาคกลางและเทพเจ้าแห่งยาในญี่ปุ่นผู้โด่งดังไปทั่วโลกมานานหลายทศวรรษเป็นเหมือนมดต่อหน้าเขา ในสายตาของซางยุนลอง Jiang Feng เป็นเหมือนเทพเจ้าเก้าวันจนกระทั่งถึงตอนนั้นซางยุนลองก็ตื่นขึ้นมาและเข้าใจว่าฮิเดยานากาจิมะเทพเจ้าแห่งการแพทย์ตะวันออกหมายถึงอะไร Jiang Feng เป็นเหมือนเทพเจ้าเก้าวันจริงๆเขาทำได้เพียงเงยหน้าขึ้นมองเขา เรื่องนี้คือจางเรื่องนี้เกี่ยวข้องกับฉันและฉันยินดีที่จะรับผิดชอบทั้งหมดซางยุนลองเข้าใจว่าหากเขาปัดความรับผิดชอบในเวลานี้เขาจะต้องแบกรับความโกรธจาก Jiang Feng อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ เขาจึงแบกมันไว้บนบ่าสร้างเคอเจียฉันไม่อยากเจอเขาอีกแล้ว Jiang Feng พูดแล้วหันหลังเดินไปที่โต๊ะไวน์ ความสง่างามของนายเอ็กซี่เจียงที่ไม่ฆ่าฉันจะทำให้ซางยุนลองไม่เคยออกจากบ้านตลอดชีวิตของเขา ความตึงเครียดบนใบหน้าของครอบครัวซางเก้หายไปตราบใดที่ลูกชายของเขายังมีชีวิตอยู่ทุกอย่างก็พูดได้ง่าย จางคุงตกตะลึงเขาตกใจมากที่พบว่าคนที่ต่อต้าน Jiang Feng กับเขาตอนนี้ถูกปู่ของเขาพาตัวไปและได้รับการปกป้องจากพ่อของเขา เขาเป็นคนเดียวที่ไม่มีญาติหรือเหตุผล เจียงเฟิงคุณรอฉันก่อน ฉันจะกลับมาแน่นอน เมื่อคิดถึงสิ่งนี้จางคุนก็แอบหันหลังและจากไปในขณะที่ทุกคนกำลังมองไปที่ Jiang Feng การจากไปของเขากระทันหันจนแม้แต่ซางยุนลองที่มีใบหน้าโศกเศร้าและรู้สึกว่าอนาคตมืดมนก็ไม่ได้สังเกตเห็น แม้ว่า Jiang Feng จะเห็นมันแต่เขาก็ไม่ได้ดำเนินการใดๆเพื่อหยุดมันเซินลองไม่สนใจมดบนพื้นเช่นเดียวกับที่ Jiang Feng ไม่สนใจจางคุงแล้วถ้าเขาจากไปล่ะ ก่อนที่เขาจะเดินไปที่โต๊ะไวน์เขาหยิบแก้วไวน์ขึ้นมาและเดินผ่านช็อตใหญ่แต่ละช็อตไปช้าๆเหล่านายใหญ่ที่มีตำแหน่งสูงในเมืองตงหยวนและระดับที่สูงกว่าทุกคนต่างแย่งกันดื่มไวน์ในถ้วยของตนราวกับว่านี่เป็นวิธีเดียวที่จะแสดงความเคารพอย่างสุดซึ้งต่อ Jiang Feng แต่ Jiang Feng เพียงพยักหน้าและไม่ทำ แตะไวน์ในแก้วของเขาเลยเมื่อเห็นเด็กชายคนนี้ที่อายุไล่เลี่ยกับเขาแม้จะอายุน้อยกว่าไม่กี่ปีก็ตามดึงดูดชายร่างใหญ่จำนวนมากที่ไม่เลวร้ายไปกว่าพ่อของเขายืนขึ้นและดื่มด้วยความเคารพซางยุนลองรู้สึกตกใจและตกใจ ในความคิดของซางยุนลอง Jiang Feng เป็นเพียงคางคกขี้เกียจที่กินเนื้อหงส์แล้วเขาจะดื่มไหวพริบทั้งหมดในถ้วยได้อย่างไร เขาไม่คืนดีเขาไม่ต้องการดวงตาของเขาเต็มไปด้วยสีแดงของเลือดและในสีแดงของเลือดเขาดูเหมือนจะเห็น Jiang Feng ตกลงไปในทะเลมีดและเปลวไฟถูกฉีกเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยด้วยใบมีดนับพัน ตอนที่ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบหก งานเลี้ยงจบลงในไม่ช้าและเมื่อ Jiang Feng กลับมายุนจงยูไม่สามารถกำจัดเธอเหมือนลูกกวาดสีน้ำตาล แต่สุดท้ายแล้ว Jiang Feng ก็ยังคงส่งมันให้กับมาสเซเรช กลับบ้านเร็วไม่อย่างนั้นคุณหยุนหาคุณไม่เจอเป็นห่วง Jiang Feng พูดเบาๆยุนจงยูจับใบหน้าที่สวยงามของเธอด้วยมือทั้งสองข้าง และจ้องมองที่ Jiang Feng อย่างตั้งใจฉันพบว่าฉันดูเหมือนจะตกหลุมรักคุณฉันบอกคุณแล้วว่าฉันรัก กองอีอิงเก้ในชีวิตนี้เท่านั้น Jiang Feng พูดถึงเพื่อออกไปแต่โดยไม่คาดคิดยุนจงยูเอื้อมมือไปคว้าแขนเสื้อของ Jiang Feng ทันที ฉันต้องการมีกำเนิดที่ไร้เทียมทานกับคุณคุณทำให้ฉันพอใจได้ไหมฉันให้คุณทุกอย่างที่คุณต้องการ ยุนจงเย่เลิกคิ้วขึ้นอย่างไรก็ตาม Jiang Feng ส่ายหัวหันศีรษะและปิดประตูรถมาสเซเรชและพูดอย่างเคร่งขรึมเลิกโดยเร็วที่สุด อย่ามารบกวนฉันหาผู้ชายดีๆที่จะแต่งงานด้วยไม่งั้นก็ ก่อน Jiang Feng พูดจบ ประโยคของเขายุนจงยูก็เอนตัวออกมาทันทีและจูบแก้มขวาของ Jiang Feng อย่างแรง เครื่องหมายลิปสติกสีแดงสดปรากฏขึ้นที่ด้านขวาของใบหน้าของ Jiang Feng จากนั้นยุนจงยูก็ถอนร่างของเธอออกทันทีเตะคันเร่งและเดินออกไปและในขณะนี้ยื่นมือออกมาจากหน้าต่าง ด้วยเครื่องหมายนี้คุณจะเป็นคนของฉันต่อจากนี้ไปใช่ฮิฮิ ฉันไม่รู้ว่าทำไม Jiang Feng เช็ดรอยลิปสติกที่แก้มขวาอย่างแรงแต่เขาไม่สามารถทำความสะอาดได้ไม่ว่าจะเช็ดเท่าไหร่ก็ตาม กองลิ่งชานเคยทำสิ่งนี้มาก่อนและเวลานั้น Jiang Feng เกือบจะถึงทางตันหากไม่พบหลักฐานในท้ายที่สุดคินอี้อิงเก้จะต้องผิดหวังอย่างสิ้นเชิงและหย่าร้างครั้งนี้ความผิดพลาดแบบเดิมจะไม่เกิดขึ้นอีก ขวาเมื่อนึกถึงสิ่งนี้ Jiang Feng ก็ขับรถไปที่เมืองอาบน้ำทันทีและอาบน้ำก่อนที่จะลบรอยลิปสติกออกจนหมดทันทีที่ Jiang Feng ออกจากเมืองอาบน้ำโทรศัพท์ก็ดังขึ้นหลิงซานเกิดอะไรขึ้น Jiang Feng ถามอย่างรวดเร็วเมื่อเห็นหมายเลขผู้โทรของกงหลิงซานเสียงจากอีกด้านหนึ่งของโทรศัพท์มีเสียงดังมากเหมือนในสถานบันเทิงและเสียงของกงหลิงซานก็กังวลเล็กน้อยพี่เขยเพื่อนของฉันและฉันอยู่ที่รอยัลเคทีวีและเราถูกดักฟังเห็นได้ชัดว่า เสียงของกองลิ่งชานมีการร้องไห้อยู่ในเสียงอย่ากังวลพูดช้าช้า Jiang Feng ปลอบเขาในขณะที่เปิดตำแหน่งในรถราชสำนักอยู่ไม่ไกลจากเมืองอาบน้ำดังนั้น Jiang Feng จึงรู้สึกโล่งใจ ฉันถามว่าเงินเท่าไหร่โทรมาทำไมเชื่อไหมฉันทุบตีเธอแทบตายเงินฉันขาดมือหรือเปล่าเสียงขี้เมาดังมาจากโทรศัพท์ จู่ๆ Jiang Feng ก็เข้าใจความคิดทั่วไปกองลิ่งชานและแฟนสาวของเธอน่าจะผ่านรอยัลเคทีวีแล้วเจอคนเมาเพื่อแกล้งพวกเขาบูม ด้วยการเหยียบคันเร่งเพียงครั้งเดียวรถของ Jiang Feng ก็พุ่งเข้าหารอยัลเคทีวีราวกับลูกธนูที่พุ่งออกจากเชือกหน้ารอยัลเคทีวี คนขี้เมาสองสามคนล้อมรอบกองลิ่งชานและสาวสวยอีกคนมีผู้ชมมากมายรอบๆแต่ไม่มีใครหยุดพวกเขาราวกับว่าพวกเขาทั้งหมดกำลังดูเรื่องตลกผู้นำของคนขี้เมาคือแอนซิลองซึ่งเคยติดตามกองลิ่งชานมาก่อน ในเวลานั้นแอนซิลองหายตัวไปหลังจากถูกโยนออกจากโรงแรมตงยวนครั้งนี้เขาได้พบกับแวงเมงซึ่งเป็นหนึ่งในห้านายพลเสือของแวงเทียนบ้าพวกเขากำลังดื่มอยู่ที่รอยัลเคทีวีและเห็นกองลิ่งชาน และเพื่อนที่ดีที่สุดของเธอกิเอาเพื่อนที่ดีที่สุดคิงเดินผ่านไปพวกเขาจึงรีบวิ่งไปข้างหน้าและหยุดกองลิ่งชานและกิเอาคิงให้อยู่กับที่ กงหลิงซานฉันรักคุณมากแต่คุณไม่แสดงให้ฉันเห็นเลยแม้แต่น้อยฉันจะลวกว่า Jiang Feng ได้อย่างไร เขาเป็นแค่สุนัขในสายตาของฉันอันจือหลงพูดด้วยรอยยิ้ม บทที่ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบเจ็ด ที่โรงแรมจงยวนก่อนหน้านี้ทันใดนั้นเขาก็ค้นพบว่าพนักงานทั้งหมดของโรงแรมถูกเรียกว่าบอส Jiang Feng จากนั้นเขาก็ถูกเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยโยนออกไป หลังจากออกไปเขาคิดอย่างรอบคอบและได้ข้อสรุปว่าเป็นไปไม่ได้ที่ Jiang Feng คนไร้ค่าจะเป็นเจ้าของโรงแรมเซ็นทรัลเพลนกองลิ่งชานและ Jiang Feng ต้องสมรู้ร่วมคิดเพื่อสร้างความวุ่นวายร่วมกัน เมื่อได้ยินเช่นนี้กงหลิงชานก็ขมวดคิ้วเล็กน้อยและพูดว่าฉันไม่อนุญาตให้คุณพูดแบบนั้นเกี่ยวกับ Jiang Feng อัญญประกาศคู่เขาเป็นขยะทำไมไม่มีใครพูดแบบนั้นโรงแรมจงหยวนไม่ใช่ทรัพย์สินของเขาเลยใช่ไหม ซิลองยิ้มอย่างน่ากลัวเดินไปข้างหน้ามือข้างหนึ่งกำลังจะสัมผัสใบหน้าที่สวยงามของกองลิ่งชานตะคอก กองลิ่งชานตบแอนซิลองที่หลังมือของเขาทำให้ดวงตาของแอนซิลองน้ำตาไหลจากความเจ็บปวด ไอ้สารเลวกล้าดียังไงมาตบฉันขึ้นไปมัดเธอไว้ที่เตียงของฉัน อันจื้อหลงหันกลับมามองเฉียวชิงด้วยรอยยิ้มดีมากกงหลิงซานจะเป็นยังไงถ้าไม่มีนายช่วยบางทีคุณจะผ่านที่นี่จำสิ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้ เป็นความโชคดีของฉันที่ได้ทำงานให้กับคุณอันเฉียวชิงยิ้มอย่างอ่อนหวานเมื่อเห็นทั้งหมดนี้กองลิ่งชานก็ตกตะลึงเธอไม่อยากจะเชื่อเลยว่าครั้งนี้เธอถูกเพื่อนรักหักหลัง กีเอาคิงเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของกองลิ่งชานและทั้งสองก็คุยกันทุกเรื่องแต่ตอนนี้กีเอาคิงหักหลังเธอและพาเธอมาที่นี่เพื่อพบกับแอนซิลองไอสารเลวคนนี้ เฉียวชิงฉันถือว่าคุณเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของฉันแต่คุณปฏิบัติต่อฉันแบบนี้หรือกงหลิงซานน้ำตาไหลด้วยความเสียใจเธอเป็นเพียงเด็กผู้หญิงตัวผอมๆเธอจะเทียบเคียงกับคนเหล่านี้ได้อย่างไร เมื่อได้ยินเช่นนี้ใบหน้าที่สวยงามของกีเอาคิงก็ดูเศร้าหมองกองลิ่งชานถือว่าเธอเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของเธอแต่เธอมองว่ากงหลิงซานเป็นหนามยอกอกเธอมานานแล้ว นับตั้งแต่ที่ทั้งสองพบกันเด็กผู้ชายทุกคนจะหยุดคุยกับกองลิ่งชานเท่านั้นครูทุกคนต่างก็ชอบกองลิ่งชานและแม้แต่เทพเจ้าชายเหล่านั้นที่ริเริ่มตามหาเธอโดยหวังว่าจะสร้างความสัมพันธ์กับกอง ลิ่งชานผ่านเธอกีเอาคิงมองลงไปที่กองลิ่งชานจากก้นบึ้งของหัวใจแต่เธอรู้สึกว่าเธอเป็นแค่ขยะแต่เธอเกิดมาพร้อมกับผิวที่ดีคราวนี้แอนซิลองพบว่าเธอให้ความร่วมมือและทั้งสองก็ตกลงไป กงหลิงซานฉันปรารถนาให้คุณตายมานานแล้วแต่คุณยังมีใบหน้าที่ดีแกล้งทำเป็นเป็นอะไร คุณเป็นแฟนที่ดีและคุณคู่ควรที่จะเป็นแฟนของฉันเฉียวชิง บา เฉียวชิงถมน้ำลายบนเตียงข้างๆกองลิ่งชานเธอพูดด้วยความขยะแขยง ฉันปฏิบัติต่อคุณอย่างดีทำไมคุณทำเช่นนี้เราไม่ได้สัญญาว่าจะเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันตลอดชีวิตหรือกงหลิงซานน้ำตาไหลเธอไม่อยากจะเชื่อในสิ่งที่เกิดขึ้นต่อหน้าต่อตาเธอ เธอไม่อยากเชื่อว่าเพื่อนสนิทของเธอถูกหักหลังเมื่อได้ยินเช่นนี้เฉียวชิงยิ้มอย่างเหยียดหยามเป็นเพื่อนที่ดีกับฉันตลอดไปคุณไม่มีคุณสมบัติดังนั้นสนุกกับคืนนี้ให้เต็มที่กงหลิงซานคุณโทรหา พี่เขยของคุณไม่ใช่เหรอให้เขามาฉันอยากเห็นว่าใครกล้าสร้างปัญหาในไซต์ เค ที วี ของราชวงศ์นี้ แอนซิลองพูดติดตลกว่านี่คือไซต์ของแวงเทียนบ้ามังกรขดตัวให้ฉันเสือนอนลงเพื่อฉันเป็นเพียงประตูสู่ลูกเขยประตูคุณก็มีค่าพอเหมือนกันไหม หลังจากพูดจบทุกคนก็รีบวิ่งไปข้างหน้าพยายามพากองลิ่งชานออกไปบูมในขณะนี้รถยนต์หรูคันหนึ่งเกิดประกายไฟพุ่งเข้ามาอาละวาด วันนี้ฉันเห็นใครกล้าแตะเส้นผมของเธอแม้แต่เส้นเดียวขอถามหน่อย คุณรู้ไหมว่าเขียนคำว่าตายยังไง ในขณะนี้รถยนต์คันหรูเคลื่อนตัวไปหยุดในแนวโค้งที่สมบูรณ์แบบ และร่างของ Jiang Feng ที่ไม่มีใครเทียบได้เดินขึ้นมาจากด้านบนด้วย